ดวงใจวิจารณ์ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความคึกคัก ในส่วนของผลงานที่ส่งเข้ามานะครับ มีน้องๆที่เป็นนักศึกษาเยอะมากนะครับ ส่งมาแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเป็นหน้าใหม่จริงๆนะครับ คือเราไม่เคยเห็นชื่อ ไม่เคยรู้ว่าน้องๆเขียนมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ หลายๆชิ้นต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมาก แล้วก็ตัวเรื่องที่คัดเลือกมาก็น่าสนใจว่ามีความหลากหลายมีประเภทของงาน อันหนึ่งที่ผมเห็นนะในฐานะคนที่อ่านงานอ่านหนังสือคือผมเห็นว่า มีงานหลายประเภทเลยที่สำหรับคนที่เป็นนักวิจารณ์แบบผมเนี่ยมองข้าม นะครับ เช่นงานกลุ่มที่เป็นพาฝัน กลุ่มที่เป็น เรื่องแนวสยองขวัญและต่างๆ เหล่านี้ครับ แต่ว่าพอเรื่องเหล่านี้ถูกหยิบมาวิจารณ์เราเห็นแง่มุมต่างๆ ซึ่งน่าสนใจ โดยเฉพาะงานที่ ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการ มองจุดเล็กๆ บางจุด แต่หยิบมาขยายจนกระทั่งเป็นชิ้นงานวิจารณ์ที่ดี บางชิ้นเนี่ยมีการ เลือกมุมมองหรือเลือกเครื่องมือหรือเลือกทฤษฎีบางอย่างมาใช้ แล้วก็ทำให้ตัวงานบางครั้งเนี่ยที่เรามองว่าเป็นงานธรรมดาธรรมดาดูมีคุณค่ามากขึ้น อันนี้คือต้องบอกว่างานวิจารณ์ส่งเสริมให้ตัววรรณกรรมมีคุณค่า สูงขึ้นกว่าคุณค่าเดิมของเขาซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าโลกของการอ่านเนี่ยมันมีความสนุกมากขึ้น การวิจารณ์เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการพูดคุย แล้วก็ทำให้เกิดบรรยากาศ แล้วก็ดวงใจวิจารณ์ทำให้เกิดบรรยากาศของการวิจารณ์ได้จริงๆครับ